สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยนะครับผมแนวทางมัดรวมฮานอยของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ ของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูผลสรุปและดูแนวทางของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ครับที่เห็นอยู่นี่ เป็นแนวทางของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม นะครับ ก็เป็นประจำทุกวันครับคุณ คุณพี่คุณน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สายออกกำลังกายที่เลขราชวางไว้นะครับผมไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ นะครับ มี เอฟ ซี หลังบ้านถามมาว่า สายออกกำลังกายนี้เข้าทุกวันไหม ผมก็นะครับตอบไปว่าเดินดีครับ แต่ให้ไปดูในคลิปย้อนหลังนะครับผม เพราะว่าถ้าผมตอบไปว่าเข้าดีทุกวันนะครับ มันก็จะเป็นการเข้าข้างตนเองนะครับอยากให้ เอฟ ซี ที่ถามมานั้นนะครับผมนะครับ นะครับ ได้ยินผมพูดแล้วก็นะครับผมไป กลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับผมแล้วก็พิจารณาเอานะครับผม เพราะว่าผมก็ตอบได้เท่านั้นจริงๆครับผมนะครับ เพราะวางครั้งนะครับวางไว้สามตัวก็มาทั้งสามตัวนะครับแต่น้อยครับที่วางไว้สามตัวจะมาแค่สองตัวน้อยครั้งแต่เขาก็มาครับส่วนมาก นะครับอยากให้คุณพี่ที่ถามมานะครับผม ในหลังบ้านนะครับผม นะครับกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับผมและทำการบ้านเยอะๆครับ ในสิบห้าชุดนี้นะครับ แล้วก็มีนะครับคุณพี่หลังบ้าน ทักมาบอกว่าขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ขอบคุณอาจารย์สองท่านเลยนะครับทั้งค่ะทั้งครับเลยนะครับนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับ เพราะว่านำเอานะครับสิบห้าคู่เจาะนี้นะครับไปใช้งานทั้งวันนะครับ ปรากฏว่านะครับผม นะครับ นะครับ เขา ครับผม เขาจับทางถูกครับผมคุณพี่ทั้งสองคนทั้งผู้หญิงผู้ชายเขาจับทางถูกยกตัวอย่างอย่างวันนี้ครับได้คลาดเน้นเจ็ด คุณพี่เขาก็จะเอาสิบห้าคู่นี้ นะครับนำไปใช้งานแต่เขาก็จะนะครับย้ำไปที่เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ นะครับทั้งวันคือเจ็ดนะครับทั้งวันคือเจ็ด นะครับ นะครับ ปรากฏว่านะครับ ในทุกๆวันเขามีนะครับ มีประโยชน์กับ คุณพี่ผู้หญิงผู้ชายทั้งคู่นั้นนะครับเขาถึงทักมาบอกขอบคุณขอบใจนะครับทำไมถึงแจ้งครับอยากให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับ นะครับทั้งเก่าทั้งใหม่ที่ติดตามหรือว่าเพิ่งมาเห็นคลิปได้รับทราบได้รับทราบ และลองไปพิจารณาเอานะครับ เพราะเลขราชยืนยันว่าเลขราชไม่ทราบว่าตัวใดจะมานะครับ แต่ถ้าเรามีแนวทาง และทำสถิติเราก็จะเห็นช่องทางนะครับ อยากให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านจริงๆครับผม นะครับขอทุกท่านเข้าใจตามนี้นะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูครับ ตัวรูดเมื่อวานวางไว้หก เจ็ด แปด หกเข้าไปสามครั้ง เจ็ดเข้าไปสามครั้ง แปดเข้าไปสองครั้ง ในเจ็ดนอยนั้นนะครับมีนอยใดบ้างมีเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี สามัคคีและพัฒนา เข้าไปทั้งหมดแปดครั้งครับผมเพราะนั้นสายออกกำลังกายนี้ ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ นะครับ นะครับ ทีนี้ในส่วนของสิบห้าคู่นะครับสิบห้าคู่นี้ นะครับก็เข้าไปที่นะครับ ศูนย์สี่พินะครับเข้าไปที่พิ ศูนย์เก้านะครับกาแล้วก็ศูนย์เก้าสานะครับ สามคู่เจาะนะครับนี่คือ ส่วนของสะนอยรวมนะครับ ส่วนของสามนอยนะครับเน้นให้แค่นี้เข้าไปที่แปดสามนะครับเข้าไปที่แปดสามเข้าไปที่พินะครับ นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกๆท่านครับ ดีใจด้วยครับผมกับแนวทางดีๆทุกๆวันนะครับที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน มาดูต่อครับของวันที่สิบสี่กรกฎาคมจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับผม ที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทาง นะครับนอยนะครับรวมของวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วางรูดไว้ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับวางรูดไว้ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ถามว่าเลขราชเน้นให้เหมือนเมื่อวานได้ไหม นะครับเน้นไม่ได้ครับ <coughs> เพราะว่านี่ครับเข้ามาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งทั้งสอง นะครับ กลัวพลาดโอกาส เอฟ ซี เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ก็ ไปดูว่าสถิติตัวใดควรจะมาแต่สูตรออกอย่างนี้ครับ ในสิบห้าคู่เจาะเน้นไปหกคู่เจาะนะครับถ้าชอบใจก็ตามนี้เพราะมันติดที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองคือติดนี้ นะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองก็ติดศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองอีก นะครับนี่คือนอยรวมนะครับนอยรวม นะครับ เอฟ ซี นะครับ แต่ถ้าสูตรออกมาอย่างนี้นะคาดว่านะครับสายออกกำลังกายมาเสมอกันวันนี้มาเสมอกัน นะครับ แต่จะมาตัวไหนแบบไรนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนช่วงผลที่ออกนะครับ ส่วนของสามนอยครับวันนี้ได้เก้าคู่เจาะนะครับได้เก้าคู่เจาะ คนละสูตรคนละตัว แต่ตัว นะครับ ตัวเจาะไปชนกันที่ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สองเจ็ด เจ็ดสองนี่ครับ ชนไปที่สามคู่นะครับ ทั้งสูตรนอยรวมและสูตรสามนอย นี่คือสายประหยัดนะ ขอให้มันมานะครับขอเข้ามานะครับถ้าเข้ามานะครับ เอฟ ซี นำไปใช้งานจะเกิดประโยชน์อย่างมากเพราะว่าชนแค่สามคู่นะครับผมชนแค่สามคู่ นะครับขอให้เข้ามาเขาเดินนะครับผมนะครับ ครับโดยเฉพาะสามนอยที่ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านส่วนมากชื่นชอบนะครับผมนะครับ ขอให้เข้ามานะครับ นะครับผม ก็ฝากครับผมนะครับฝากเข้ารับชมรับกดติดตามนะกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมในช่องนะครับผม นะครับเป็นกำลังใจให้แก่ช่องครับผมจะได้นะครับเป็นแนวทางดีๆให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับในแต่ละวัน นะครับเอาละครับผม สำหรับคลิปนะครับแนวทางนอยรวมและก็สามนอยสำหรับวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ก็มีเท่านี้ครับผมนะครับ ก็ขอนะครับผมอวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามากดไลค์มากดแชร์กดติดตามช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือครับผม ร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับผมสวัสดีครับ